เอาละครับผมสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับ และนี่ก็คือเกม Lucky neko หรือว่า Neko นำโชคหรือว่าเกมแมวนั่นแหละครับผมนะ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันในเกมเลยนะครับ ว่าเกมแมววันนี้จะเป็นยังไงนะครับผมไปครับผม มาครับวันนี้ก็มีงบมาที่200นะฮะสำหรับเกมแมว Lucky neko ของเรานะครับ หรือว่าเกมแมวนรกที่หลายๆคนรู้จักนั่นแหละนะ ก็สำหรับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆนะครับ โอ้โหแค่เปิดตัวมาก็เข้าฟรีเลยนะครับผม กดหมุนยังไม่เท่าไหร่เลยนะ คือแบบ ผมพูดเปิดคลิปก็ยังไม่จบเลยนะ กดเข้าฟรีไปแล้วครับช็อตนี้ แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะสำหรับ แมวนรกวันนี้ เดี๋ยวก็ต้องรอดูนะครับผมนะ เกมยังไม่จบนะครับผมอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร5หมุนฟรีสุดท้ายครับผมนะคูณ10มา ยังไงครับผมช็อตนี้คูณ12ละ มันไม่ค่อยไหลว่ะทุกคน คือมันไม่ค่อยจะไหลเลย เราต้องใจเย็นๆนะครับผมสำหรับงบน้อยนะฮะเล่นเบ็ดต่ำๆถึงเวลาที่มันมามันก็น่าจะมาเองแหละ คูณ16มาสวย134แล้วตอนนี้คิวไหล ยังไงครับ super mega 333นะฮะตอง3ไปโอ้โห สวยพี่สวย เลขยังสวยอ่ะ333เฮ้ย นี่เป็น อะไรวะ เลขอะไรวะที่เขาเรียก แต่ตอนนี้เราได้มา462นะฮะ เลขอะไรวะ ไอ้ number อะไรไม่รู้อะ877ไอ้ที่แบบเป็นเลข333 111 777 888อะไรเนี่ย เขาบอกว่ามันเป็นเลข number อะไรสักอย่างนะผมจำ number angel angel อะไรสักอย่างนี่แหละ ที่แบบ บ่งบอกว่า ก็คือมันเป็นเลขประจำตัวของแต่ละวันเกิดของแต่ละคนนะต่างๆนานาที่เขาบอกว่าจะมีอะไรนะ สื่อสารอะไรไม่รู้แหละทางจิตวิญญาณทางเทพ <laughs> มั่วซั่วไปหมดเลย ก็เรื่องพวกนี้ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับผมนะผมก็มั่นใจอยู่แล้วแหละว่าทุกคนต้องมีเทวดาประจำตัวนะฮะมีเลขประจำตัวนะแต่ตอนนี้โคมไฟมาเต็มแผงเลยครับผมนะ ก่อนที่จะออกนอกเรื่องไปมากกว่านี้เข้าเกมกันก่อนนะฮะ 1080 ไปซะไกลเลยนะ ไปซะแบบ ถึงทวยเทพถึงข้างบนแล้ว หยุดไว้ก่อนนะครับผมนะมาต่อที่เกม ก็ถือว่าโอเคนะครับผมนะสำหรับเกม กิเลเอทุย แมว Lucky Neko กิเลนอะไรก่อน ก็ประมาณนี้แล้วกัน แค่นี้แหละ ก็ถ้าหากใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับผม ใครสนใจก็ไปหาดูที่ใต้คอมเมนต์นะครับผมนะเป็นคอมเมนต์ที่ผมคอมเมนต์นะฮะสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย